กันหน่อยค่ะเออที่นั่นเนี่ยเวลาที่คนที่เขาไม่รู้จะไปไหนเขาก็มักจะไปนี่จริงไหม
ครับ อืม
ไปเป็นคนจรไปเป็นคนเร่ร่อน
เอออย่างนั้นเหรอ
ก็เขามองว่าที่ชลบุรีนะคนมันหลากหลาย
คือมันเป็นจังหวัดแบบมีโรงงานเยอะทำมาหากินคล่องมือ
เผื่อจับพลัดจับผลูจะได้งานบ้างแต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้ตั้งใจจะไปเป็นคนที่เขาจะหางานนะคุณผู้ชมตั้งใจไปหาเงินแต่ไม่ได้จะหางานเพราะว่าใครผ่านไปผ่านมาก็จี้จะเอาเงินเขาค่ะ
วินช่วยหน่อย
กฎหมายไม่ว่าจะเป็นคนแบบไหนมันก็มีกฎหมายรองรับอยู่แล้ว
หรือว่าถ้าเกิดว่าคนที่โดนทำนะเป็นพี่ตำรวจเอาไม่เอาเป็นพี่พี่สู้มันได้ขอโทษนะพี่ขออนุญาตเปรียบเทียบเป็นลูกพี่เป็นหลานพี่เป็นน้องพี่พี่จะพูดแบบนี้กับเขาไหมเออไม่เป็นไรหรอกไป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 
ไม่ได้
เออมันเป็นคนเล่ร่อนไปไม่ต้องไปถือสา
ถ้าเป็นคนรู้จักกันขุดข้อมูลข้อหาล้านแปดออกมาดำเนินคดีแน่นอนหรือถ้าไม่อยากทำงานก็ไปเลี้ยงหนอนแก้ว
อ่ะศรีราชานะบอกอีกทีพี่เปลี่ยนคำพูดได้ถือซะว่าเมื่อกี้นี่เราฟังมาผิด
อืม
เออเป็นข้อมูลที่เราได้มาผิดผิด
เออเชิญ
อาจจะสื่อสารกันผิดนะพี่นะพี่ไปทำใหม่ค่ะไปแก้ไขให้มันถูกต้องนะพวกเราก็จะยินดีและชื่นชมด้วยค่ะ
ครับ อ่ะดูต่อเหตุการณ์นี้นะครับคุณผู้ชมชาวบ้านเนี่ยเขาตั้งวงสังสรรค์กันตามปกติเลยคือเขายังไม่ได้เมานะแต่ปรากฏเจอหนุ่มเมาอีกคนนึงมามาหาเรื่องนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามรายละเอียดอีกหนึ่งข่าวก็คือมีป้าคนหนึ่งผูกคอเสียชีวิตภายในห้องพักกลางดึกชาวบ้านประสานเสียงเลยว่าจะเป็นไปได้ยังไงก็ก่อนหน้านี้ยังออกมานั่งหน้าบ้านอยู่เลยครับ
เขาทำอะไรอยู่
นี่นั่งบอกเขานั่งเนี่ยเขานั่งทุกเช้า
นั่งเฉยๆเลย
เจอทุกเช้าเนี่ยเขานั่งแบบนี้เจออย่างนี้
อ่าแล้วแล้วแล้วสภาพ
พบกับซีนูนิวโฟอีฟโบกี้ไลออนไดซ์และบอยแบนด์ from ดี เอ็ม ดี Music วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ที่ One Bangkok Forum กดบัตรที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส All Ticket ทุกสาขาทั่วประเทศ Cry Flower Music
ครั้งแรกจากสถาบันวิจัยพอนส์ใหม่ Pond's Ultra Light Gel ที่ผสานพรีไบโอติกนับล้านด้วยนวัตกรรมเซราไฮยามิโน ช่วยล็อกสมดุลความชุ่มชื้นผิวดูอิ่มน้ำฉ่ำเด้งนานหนึ่งร้อยชั่วโมง Miracles Happen
เหงื่อออก ก็หอมนานด้วยไฮยีนชนะกลิ่นเหม็นพิสูจน์เลย
ถ้าความคุ้มมันอยู่ในสายเลือดขอแนะนำชุดอิ่มคุ้มหนึ่งที่ประกอบด้วยไก่ทอดหนึ่งไก่ป๊อปเจ็ดและข้าวคลุกผู้พันคุ้มสุดที่คุณเคยเจอมาจาก เค เอฟ ซี ราคาเริ่มต้นเพียงหกสิบเก้าบาท
เนสกาแฟเบลนด์แอนด์บรู อร่อยทำถึง
ใส่ใจเหรอ
ใส่มากกว่าใจเพราะซองนี้ต้องมีอาราบิก้าที่หอมและโรบัสต้าที่เข้มจนกลมกล่อมอร่อยทำถึงคนดื่ม Blend and Brew เขารู้กัน แอล จี Dual Cool เอ ไอ Air แอร์อัจฉริยะที่รู้ใจเจฟ เอกสิทธิ์เฉพาะ เอส ยี่สิบหก Go สาม
เคลียร์ ซุปเปอร์วิตามินสิบเท่าสดชื่นมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เคลียร์
เมจิกฟาร์มเฟรชเอ้าทำจากน้ำมะพร้าวสด
เมจิกฟาร์มเฟรชน้ำมะพร้าวหอมอร่อยสดชื่น
ปุ๋ยตรากระต่ายปุ๋ยขายดีอันดับหนึ่งที่เกษตรกรไทยเลือกใช้เพราะแร่ธาตุครบสูตรไม่มีสิ่งปนเปื้อนแหล่งผลิตชั้นนำปุ๋ยขายดีอันดับหนึ่งที่เกษตรกรไทยเลือกใช้ปุ๋ยตรากระต่าย
แดงแป๊ดเลยเป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอกหน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรตจากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดีสุขภาพช่องปากก็ดีดีหลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
เรื่องท้าทายมีได้ทุกวัน ทุกโชว์ต้องเต็มที่บทต้องอ่านทุกหน้าท่าต้องเลิศทำเต็มที่แล้วดื่มดีน่านมถั่วเหลืองผสมธัญพืชพร้อมประโยชน์ดีๆเลือกดื่มสิ่งดีๆมันต้องดีน่า
ถ้ามีอาการขาดวิตามิน บี เนื่องจากความเครียดผ่าตัดหรือเจ็บป่วยรักษาอาการขาดวิตามิน บี ด้วย เน็ต บี วิตามิน บี รวม เก้า ชนิดและโคลินไบทาเทรต เน็ต บี จาก
Mega We Care
ซองนี้จอยได้ทุกเจนเล เลฉลองครบรอบ สามสิบ ปี แค่สแกนหน้าซอง สุ่ม character และสะสมให้ครบก็แลกของรางวัลสุด cute ฟรี วันนี้ถึง สิบห้า สิงหาคมนี้
แอล จี Dual Cool เอ ไอ Air แอร์อัจฉริยะที่รู้ใจเจฟ
พูดสิ แม่ การเรียนรู้เล็กๆของลูกยิ่งใหญ่เสมอ แม่ให้ทานอาหารหลากหลายครบห้าหมู่ แม่ แล้วเลือกเสริมเขาทุกวันด้วยใหม่ซิริแลกจูเนียร์โจ๊กแซลมอน
เมจิกฟาร์มเฟรชเอ้าทำจากน้ำมะพร้าวสด
เมจิกฟาร์มเฟรชน้ำมะพร้าวหอมอร่อยสดชื่น
ไปเที่ยวกันครับ
อ่านะแป๊บนึงนะ
สบู่สมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวยฟองเยอะเนื้อฟองนุ่มฟูให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลินไปอีกนานเลย
นานจัง
สบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
แดงแป๊ดเลยเป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอกหน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force
ร้อนร้อนเหนื่อยๆถ้าอยากสดชื่นดื่มเครื่องดื่มผสมเกลือแร่ยันฮีโกสิบบาทยิ่งร้อนยิ่งเหนื่อยถ้าอยากสดชื่นอ่ะเครื่องดื่มผสมเกลือแร่ยันฮีโกสิบบาทไม่มีน้ำตาลแต่รสชาติดีแน่เครื่องดื่มผสมเกลือแร่ยันฮีโกสิบบาท
เปิดประสบการณ์ใหม่ให้ธุรกิจไทเฟกซ์อนิก้าเอเชีย สองพันยี่สิบห้า พบนวัตกรรมอาหารและเครื่องดื่มค้นหาเครือข่ายคุณภาพอัปเดตความรู้ในโลกธุรกิจ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
เหงื่อออก ก็หอมนานด้วยไฮยีนชนะกลิ่นเหม็นพิสูจน์เลย
สนับสนุนโดยสายไฟฟ้าฟูลเลอร์ จากฝูงพันใหม่แทรกเตอร์คูโบต้าห้าสิบสองแรงม้า อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบนเนตยืนยันว่าดีจริงด้วยยอดขายอันดับหนึ่งสิบปีซ้อน
ชาวบ้านประสานเสียงขนลุกซู่เลยนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่รู้ว่าคุณป้าสาวใหญ่เนี่ยผูกคอเสียชีวิตตั้งแต่ช่วงกลางดึกแล้วขนลุกซู่เพราะอะไรก็จะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อตอนเช้ายังเห็นแกออกมาแยกของเก่าเตรียมจะเอาไปขายอยู่เลย
ยังไม่ตาย
อ้าวก็ใช่ไง
แล้วเห็นใครอ่ะ
ก็นั่นนะสิแต่ทีนี้พอตรวจสอบย้อนกลับไปแกผูกคอตายตั้งแต่กลางดึกแล้วไงขนลุกขนพองไปกันหมดเลยเดี๋ยวรอติดตามรายละเอียดนะครับคุณผู้ชมอยากจะเตือนกันก่อนเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นหลายครั้งมาจากการที่เราเนี่ยไม่ประคองสติให้ดีนะครับครั้งนี้เป็นรถเก๋ง เอส ยู วี ตั้งใจจะเหยียบเบรกแต่ตอนนั้นไม่รู้ในหัวคิดอะไรอยู่นะครับเท้าดันไปเหยียบคันเร่งรถก็เลยพุ่งไปเสยรถพี่ไรเดอร์
ไม่ได้
มันไม่ได้สิ
ไม่ได้จริงๆค่ะก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องนี้เดี๋ยวคงจะต้องมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเรื่องของคดีความทางกฎหมายเนี่ยคุณตำรวจเขาก็ดำเนินกันไปส่วนในเรื่องของผู้เสียชีวิตก็จะต้องมีการเยียวยาชดใช้กันต่อไปด้วยแต่คุณพ่อเขาแค่กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะ
อืมอ่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของซอยประชาอุทิศกันหน่อยนะครับป้าโบ๊ะเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าจะเห็นคุ้นหน้าคุ้นตาดีเช้าๆเลยจะลุกขึ้นมาปฏิบัติกิจวัตรประจำวันนะครับเดินเล่นบ้างนั่งม้าหินบ้างหรือว่าเก็บของเก่าบ้างเห็นครบว่าป้าโบ๊ะตื่นมาทำแบบนี้แต่ปรากฏตรวจสอบดูอีกทีเอ้าป้าโบ๊ะแกผูกคอตายอยู่ในห้องเช่าของตัวเองแล้วพอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบย้อนกลับไปบอกป้าโบ๊ะน่าจะตายตั้งแต่สิบสองชั่วโมงที่แล้วก่อนที่ชาวบ้านจะมาเห็นแก
แล้วเห็นใครอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิชาวบ้านบอกขนลุกซู่เลยครับเพราะว่าทุกคนพูดเหมือนกันว่าป้าโบ๊ะยังออกมาเก็บของเก่าช่วงเช้าอยู่เลยครับ
เองแล้วก็อย่าพูดว่าใครๆเขาก็ทำกัน
อืม
โอ้ยเขาทำกันประจำ ไม่ได้ฮะ
เขาทำผิดแล้วต้องผิดเหรอคะ
เออ
เออเนี่ยหรืออย่างตัวอย่างแบบเนี้ยเนี่ยเราพาเมียเราไปตายเนี่ยแล้วคนอื่นๆเขาต้องทำตามแบบนี้อีกด้วยต่อไปใช่ไหม
อืม
อืม
หรือบางทีเราคิดว่าเออเราคงไม่ซวยหรอกมั้ง
เราคนโชคดีอะนะ
อืม
ไม่ใช่เสมอไป
ไม่ใช่ทุกครั้งไปนะคะ
ครับ
อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะคุณผู้ชมเป็นอุบัติเหตุเหมือนกันแล้วครั้งนั้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิตไปแล้วด้วยแต่ตอนนี้ญาติเขาอยากออกมาร้องขอความเป็นธรรมค่ะคนคนหนึ่งที่โดนรถชนตายชีวิตมีค่าเท่าไหร่ล่ะคะเพราะว่าญาติบอกว่าทางนั้นเนี่ยยื่นมาขอจ่ายแสนห้าแล้วขอจบเพราะว่ามีคนตายไปแล้วค่ะ